ว้า ว้า ก็ช่างหาคำมาพูดอะเนาะถ้าทนคิดถึงวิไม่ไหวแล้วจะมาหาเนี่ย ใครอะ
นี่แฟนพี่เหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ แต่ว่า อนาคตไม่แน่
ไม่ใช่วานี่หว่า ฉันขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า ฉันทักคนผิด ฉันเข้าใจว่าคุณเป็นแฟนฉันขอโทษด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ใช้มุกแบบนี้เวลาอยากรู้จักผู้ชายกันแหละครับ
พูดบ้าอะไรของคุณน่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าทักผิด ฉันก็ขอโทษแล้วด้วย
แต่ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัย นี่ร่างกายผม คุณเป็นใครมากอดผมเนี่ย แบบนี้คุณต้องรับผิดชอบนะ เอาเบอร์คุณมาให้ผมเลยเราจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมต้องกอดคุณคืนนะจะได้หายกัน มา
เป็นไงคะไหวไหม
ไม่ไหวกลับฐานก่อนไป
แกฉันกลับก่อนนะ
เอาเฮ้ยทำไมรีบกลับอ่ะ
เฮ้ย
ฉันง่วงแล้วอ่ะไว้โทรหาแล้วกัน
อะไรวะ
BUGABOOINTER